ทุกสิ่งที่คุณเชื่อเกี่ยวกับการแยกจากกันเป็นเพียงภาพลวงตา มีบางสิ่งที่วิทยาศาสตร์ได้ค้นพบ แต่มีน้อยคนนักที่จะเข้าใจอย่างถ่องแท้ ทุกสิ่งในจักรวาลเชื่อมโยงกันอย่างเหนือกาลเวลาและอวกาศ มีสนามพลังซ่อนเร้นที่เชื่อมโยงไม่เพียงแต่อนุภาคย่อยของอะตอมเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความคิด อารมณ์ และที่สำคัญที่สุดคือโชคชะตาของคุณด้วย นั่นหมายความว่าจิตใจของคุณกำลังมีอิทธิพลต่อความเป็นจริงในแบบที่คุณไม่เคยจินตนาการมาก่อน ลองนึกภาพว่าคุณกำลังถือลูกเต๋าเหมือนกันสองลูก และทอยลูกเต๋าลูกหนึ่งที่จุดจุดหนึ่ง และมีคนทอยลูกเต๋าอีกลูกที่อยู่ห่างออกไปหลายพันกิโลเมตร ลองนึกภาพว่าไม่ว่าระยะทางระหว่างลูกเต๋าทั้งสองจะเป็นอย่างไร ผลลัพธ์ของลูกเต๋าลูกหนึ่งจะส่งผลต่อลูกเต๋าอีกลูกในทันที มันคือหลักการที่แท้จริงของฟิสิกส์ควอนตัมที่เรียกว่า Quantum Entanglement ปรากฏการณ์นี้ได้รับการพิสูจน์ด้วยการทดลองทางวิทยาศาสตร์ และแสดงให้เห็นว่าอนุภาคที่ Entanglement ยังคงเชื่อมต่อกันอย่างมองไม่เห็น มีปฏิกิริยาต่อกันแม้จะอยู่ห่างกันเพียงระยะทางอันไร้เหตุผล แต่สิ่งที่น้อยคนนักจะทราบคือหลักการนี้สามารถขยายออกไปนอกขอบเขตของจักรวาล และมีอิทธิพลต่อชีวิต จิตใจ และพลังงานของคุณ หากทุกสิ่งในจักรวาลประกอบด้วยพลังงานและอนุภาคพื้นฐาน จิตสำนึกของคุณก็อยู่ภายใต้กฎเดียวกันนี้เช่นกัน นั่นหมายความว่าความคิด เจตนา และอารมณ์ของคุณอาจส่งผลกระทบมากกว่าที่คุณคิด เมื่อคุณเข้าใจความจริงข้อนี้และเรียนรู้วิธีใช้มันอย่างมีสติ คุณก็สามารถเริ่มไขความลับของพลังงานซ่อนอยู่ภายในตัวคุณมาโดยตลอดได้ แต่ก่อนที่จะเข้าใจว่าสิ่งนี้สามารถเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงของคุณได้อย่างไร เราต้องสำรวจสิ่งที่เชื่อมโยงจิตใจของคุณเข้ากับจักรวาลเสียก่อน ความคิดของคุณดูเหมือนจะมีอยู่แค่ในหัว แต่ความจริงแล้วความคิดนั้นกว้างไกลกว่าที่คุณคิด นักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยฟิสิกส์ควอนตัมได้ค้นพบว่าจิตสำนึกไม่ได้จำกัดอยู่แค่สมอง มันโต้ตอบกับโครงสร้างของจักรวาลอย่างแท้จริง หนึ่งในการศึกษาที่น่าประทับใจที่สุดดำเนินการโดยสถาบันฮาร์ทแมทซึ่งพบว่าหัวใจมนุษย์สร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้าอันทรงพลัง ซึ่งสามารถส่งอิทธิพลไม่เพียงแต่ร่างกายของคุณเองเท่านั้น แต่ยังรวมถึงสภาพแวดล้อมรอบตัวคุณด้วย นั่นหมายความว่าอารมณ์และเจตนาของคุณสามารถเดินทางไปไกลกว่าตัวคุณ ส่งผลกระทบต่อผู้อื่น และแม้กระทั่งเหตุการณ์ต่างๆ หากความคิดคือพลังงานรูปแบบหนึ่ง และพลังงานไม่เคยหายไป เจตนาและอารมณ์ของคุณไปอยู่ที่ไหน เมื่อคุณฉายภาพเหล่านั้นออกไปสู่จักรวาล แนวคิดเรื่องพันกันเชิงควอนตัมนี้ ชี้ให้เห็นว่ามีการเชื่อมโยงกันระหว่างอนุภาคทั้งหมด รวมถึงอนุภาคที่ประกอบกันเป็นตัวตนของคุณเอง นั่นหมายความว่าเมื่อคุณคิดถึงบางสิ่งที่มีความเข้มข้นทางอารมณ์ แรงสั่นสะเทือนนั้นสามารถสะท้อนไปยังอีกส่วนหนึ่งของจักรวาล ดึงดูดสถานการณ์และตอบสนองสิ่งที่สอดคล้องกันกับความถี่นั้น นี่คือเหตุผลที่บางคนดูเหมือนจะสร้างโอกาส การเผชิญหน้าและเหตุการณ์ต่างๆขึ้นมาโดยบังเอิญ ในขณะที่บางคนยังคงติดอยู่ในวัฏจักรแห่งการต่อสู้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า งานวิจัยจากสถาบัน HeartMath แสดงให้เห็นว่าหัวใจมนุษย์สร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่แผ่ขยายออกไปหลายเมตรเหนือร่างกาย สนามแม่เหล็กไฟฟ้านี้มีปฏิสัมพันธ์กับระบบพลังงานอื่นๆ ทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมระหว่างอารมณ์ของคุณและสภาพแวดล้อมรอบตัว จิตใต้สำนึกเปรียบเสมือนเสาอากาศวิทยุ มันคอยรับคลื่นความถี่จากภายนอก และปล่อยสัญญาณความเชื่อที่ฝังลึกที่สุดของคุณอยู่ตลอดเวลา นั่นหมายความว่าหากคุณมีรูปแบบความคิดเชิงลบสะสมอยู่ จิตใต้สำนึกของคุณก็จะสั่นสะเทือนที่ความถี่นั้น ดึงดูดสถานการณ์และประสบการณ์ที่สะท้อนพลังงานนั้น แต่ถ้าคุณเรียนรู้ที่จะตั้งโปรแกรมใหม่ คุณก็จะเริ่มส่งคลื่นความถี่ใหม่ และเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณอย่างสิ้นเชิง ลองคิดดูสิ คุณเคยสังเกตไหมว่าเมื่อคุณอยู่ในสภาวะอารมณ์เชิงลบ ดูเหมือนว่าทุกอย่างรอบตัวคุณจะเริ่มผิดพลาดหรือในทางกลับกัน เมื่อคุณเต็มไปด้วยพลังบวก โอกาสต่างๆ ก็ดูเหมือนจะปรากฏขึ้นมาเอง สิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะสนามสั่นสะเทือนของคุณตอบสนองต่อสิ่งที่คุณเก็บไว้ในจิตใต้สำนึก หากจิตใต้สำนึกมีพลังในการส่งและรับคลื่นความถี่ หล่อหลอมความเป็นจริงรอบตัวเรา แล้วเหตุใดคนส่วนใหญ่จึงไม่สามารถเข้าถึงพลังงานนี้ได้อย่างมีสติ คำตอบอยู่ที่โปรแกรมทางจิตที่เราได้รับมาตั้งแต่เกิด ตั้งแต่วัยเด็กเราถูกสอนให้เชื่อว่าความเป็นจริงนั้นแน่นอน โลกเป็นเพียงวัตถุ และเราสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ด้วยความพยายามทางกายภาพ และตรรกะที่มีเหตุผลเท่านั้น มุมมองที่จำกัดเหล่านี้ปิดกั้นการเชื่อมโยงของเรากับกฎควอนตัมของจักรวาล ทำให้เราตกเป็นเชลยของความจริงที่อาจกว้างไกลกว่านี้มาก ดร. Bruce Lipton นักชีววิทยา และนักวิจัยด้านอีพิจีเนติกแสดงให้เห็นว่า 95% ของการกระทำในชีวิตประจำวันของเราถูกควบคุมโดยจิตใต้สำนึก และจิตใต้สำนึกนี้ถูกหล่อหลอมขึ้นเป็นหลักในช่วง 7 ปีแรกของชีวิต ในช่วงนี้สมองของเราจะทำงานที่ความถี่คลื่นเทต้าเป็นหลัก ซึ่งเป็นสภาวะที่รับรู้ความรู้สึกได้สูง คล้ายกับสภาวะที่ถูกสะกดจิต ในช่วงเวลานี้เองที่เราซึมซับความเชื่อ รูปแบบและข้อจำกัดจากสภาพแวดล้อมที่เราอาศัยอยู่ หากเราเติบโตมาโดยได้ยินวลีเช่น เงินทองหายาก เราไม่สามารถมีทุกอย่างในชีวิตได้ หรือเราต้องทำงานหนักเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ความคิดเหล่านี้จะกลายเป็นโปรแกรมอัตโนมัติในจิตใต้สำนึก ต่อมาแม้ว่าจะปรารถนาความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จ หรือความสุขอย่างมีสติ แต่จิตใจส่วนลึกของเราก็ยังคงปล่อยคลื่นความถี่ตามความเชื่อที่เราจำกัดที่เราซึมซับมาตั้งแต่เด็ก ความเชื่อเหล่านี้กลายเป็นคำสั่งภายในที่หล่อหลอมชีวิตผู้ใหญ่ของเรา แม้ว่าคุณจะไม่เชื่อในคำพูดเหล่านี้อีกต่อไป แต่จิตใต้สำนึกของคุณก็ยังคงยอมรับมันว่าเป็นความจริง นี่คือผลกระทบต่อชีวิตคุณในทางปฏิบัติ หากจิตใต้สำนึกของคุณเชื่อว่าการหาเงินนั้นยาก คุณอาจยังคงต้องหาเงินได้ แต่สุดท้ายแล้วเงินก็มักจะหลุดลอยไป ไม่ว่าจะด้วยค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิด การลงทุนที่ผิดพลาด หรือโอกาสที่ไม่เคยเกิดขึ้นจริง หากจิตใจของคุณถูกโปรแกรมให้เชื่อว่าความสัมพันธ์นั้นยากลำบาก คุณอาจดึงดูดคู่รักที่ตอกย้ำความเชื่อนั้น ก่อให้เกิดรูปแบบความหงุดหงิดซ้ำซาก หากคุณถูกสอนว่าคุณไม่คู่ควรกับความสำเร็จ คุณอาจสังเกตว่าเมื่อใดก็ตามที่คุณกำลังประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ อุปสรรคก็ดูเหมือนจะหยุดความก้าวหน้าของคุณ ลองคิดดูว่ากี่ครั้งแล้วที่คุณตั้งเป้าหมาย ลดน้ำหนัก หาเงิน สร้างความสัมพันธ์ที่ดี แต่สุดท้ายกลับไปติดกับนิสัยเดิมๆ ซ้ำๆ เรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะจิตสำนึกของคุณต้องการที่จะเดินตามเส้นทางหนึ่ง แต่จิตใต้สำนึกของคุณกลับถูกตั้งโปรแกรมให้เดินตามอีกเส้นทางหนึ่งอยู่แล้ว นี่คือเหตุผลที่หลายคนพยายามเปลี่ยนแปลงชีวิต แต่กลับรู้สึกติดอยู่ในวังวนเดิมๆ พวกเขาไม่ได้ตระหนักว่าแรงสั่นสะเทือนทางพลังงานของพวกเขากำลังถูกกำหนดโดยจิตใต้สำนึกที่ยังคงทำงานภายใต้โปรแกรมจำกัดแบบเก่า ความเชื่อมโยงระหว่างความเชื่อภายในกับความเป็นจริงภายนอกของคุณ เป็นภาพสะท้อนโดยตรงจากสิ่งที่ฟิสิกส์ควอนตัมเรียกว่า Quantum Entanglement แต่หากการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเป็นเรื่องง่ายเหมือนการเปลี่ยนความคิด ทุกคนก็คงใช้ชีวิตในฝันไปแล้วใช่ไหม แต่ปัญหาคือคนส่วนใหญ่ไม่รู้วิธีโปรแกรมจิตใต้สำนึกอย่างมีประสิทธิภาพ พวกเขาใช้ชีวิตกับการพยายามเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ภายนอก โดยไม่รู้ว่าอุปสรรคที่แท้จริงนั้นอยู่ภายในตัวพวกเขาเอง ข่าวดีก็คือมีวิธีที่จะย้อนกลับการโปรแกรมพฤติกรรมนี้ได้ เช่นเดียวกับที่คอมพิวเตอร์สามารถอัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่ได้ จิตใต้สำนึกก็สามารถถูกตั้งโปรแกรมใหม่ด้วยความเชื่อใหม่ๆ ที่จะนำไปสู่ความเป็นจริงแบบใหม่ได้ หากทุกสิ่งในจักรวาลเชื่อมโยงกัน การเชื่อมต่อนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรกันแน่ คำตอบอยู่ที่อนุภาคพันกัน ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ควอนตัมที่ท้าทายความเข้าใจความเป็นจริงของเรา และเผยให้เห็นพลังงานที่ซ่อนอยู่ภายในตัวเรา เมื่ออนุภาคย่อยของอะตอมสองอนุภาคพันกัน พวกมันจะยังคงเชื่อมต่อกัน ไม่ว่าระยะห่างระหว่างกันจะเป็นอย่างไร หากอนุภาคหนึ่งเปลี่ยนสถานะ อีกอนุภาคหนึ่งจะตอบสนองทันที ราวกับว่าพวกมันมีจิตสำนึกเดียวกัน ส่วนที่น่าประทับใจที่สุด การสื่อสารนี้เกิดขึ้นโดยปราศจากสัญญาณทางกายภาพที่มองเห็นได้ ราวกับว่ามีข้อมูลระดับหนึ่งที่อยู่เหนือกาลเวลาและอวกาศ ซึ่งเชื่อมโยงทุกสิ่งเข้าด้วยกัน แต่ทำไมสิ่งนี้ถึงสำคัญกับคุณ เพราะคุณก็สร้างอนุภาคเหล่านี้เช่นกัน ร่างกาย จิตใจ และจิตสำนึกของคุณเป็นส่วนหนึ่งของสนามพลังอันกว้างใหญ่ที่เชื่อมโยงถึงกันนี้ นั่นหมายความว่าความคิดของคุณทำงานอย่างเกี่ยวพันกับจักรวาล หากจิตใจของคุณมีอิทธิพลต่อความเป็นจริงรอบตัว สิ่งที่คุณคิดและรู้สึกก็จะไม่ถูกจำกัดอยู่ในสมองของคุณ แต่จะสะท้อนอยู่ในสนามควอนตัม เจตนา อารมณ์ และแม้แต่มุมมองโลกของคุณ ล้วนสร้างคลื่นที่แผ่ขยายออกไปนอกตัวคุณ โต้ตอบกับพลังงานอื่นๆ และหล่อหลอมประสบการณ์ชีวิตของคุณ คุณเคยรู้สึกไหมว่าจะมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้น แม้จะไม่มีเหตุผลที่ชัดเจน แต่แล้วกลับมองเห็นมันคลี่คลาย หรือครุ่นคิดถึงใครบางคนอย่างลึกซึ้ง และไม่นานหลังจากนั้นพวกเขาก็ติดต่อมาหาคุณ นี่คือผลของความเชื่อมโยงเชิงควอนตัมระหว่างจิตใจของคุณกับความเป็นจริงภายนอก หากอนุภาคย่อยของอะตอมสามารถสื่อสารได้ทันที ไม่ว่าจะอยู่ห่างไกลแค่ไหน คุณลองนึกภาพว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อจิตใจของคุณสอดคล้องกับความถี่ของความเชื่อมโยงเดียวกันนี้ เจตนาของคุณเริ่มปรากฏชัดขึ้นอย่างรวดเร็ว คุณดึงดูดสถานการณ์และผู้คนซึ่งดูเหมือนจะอยู่ในสถานที่ที่เหมาะสมในเวลาที่เหมาะสม ระดับพลังงานและความคิดสร้างสรรค์ของคุณเพิ่มขึ้น คุณจะรู้สึกถึงการเชื่อมโยงที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นกับสัญชาตญาณและการไหลเวียนตามธรรมชาติของชีวิต หากทุกสิ่งในจักรวาลเชื่อมโยงถึงกัน ความคิดและอารมณ์ของคุณก็เปรียบเสมือนการถ่ายทอดพลังงานที่โต้ตอบกับแก่นแท้ของความเป็นจริง สิ่งที่คุณรู้สึกและคิดไม่ได้หายไปภายในตัวคุณ แต่พลังงานนี้จะแพร่กระจาย ก่อให้เกิดรูปแบบการสั่นสะเทือนที่ส่งผลต่อทุกสิ่งรอบตัวคุณ Dr. Joe Dispenza นักประสาทวิทยาอธิบายว่า เมื่อคุณเกิดความคิดขึ้นมา มันจะสร้างปฏิกิริยาเคมีในสมอง ซึ่งกระตุ้นอารมณ์ที่เกี่ยวข้อง อารมณ์นี้จะทำให้ความคิดแข็งแกร่งขึ้น ก่อให้เกิดวงจรอุบาทว์ หากคุณคิดถึงความล้มเหลว ความกลัว หรือความขาดแคลนอยู่ตลอดเวลา ร่างกายของคุณจะสั่นสะเทือนที่ความถี่นั้น และการสั่นสะเทือนนั้นจะส่งผลต่อการตัดสินใจ พฤติกรรม และที่สำคัญที่สุดคือสิ่งที่คุณดึงดูดเข้ามาในชีวิต ในทำนองเดียวกัน หากคุณปลูกฝังความคิดเรื่องความสำเร็จ ความอุดมสมบูรณ์ และความกตัญญูรู้คุณ สนามสั่นสะเทือนของคุณก็จะเปลี่ยนไป และในความเป็นจริงของคุณก็จะเริ่มสะท้อนความถี่ใหม่ขึ้น หากคุณกำลังแสวงหาความสำเร็จ แต่ถูกจำกัดให้เชื่อว่ามีเพียงไม่กี่คนที่โชคดี จิตใต้สำนึกของคุณอาจจะสร้างอุปสรรคที่มองไม่เห็น ซึ่งขัดขวางความก้าวหน้าของคุณ การปรารถนาสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างมีสติเพียงอย่างเดียวนั้นไม่เพียงพอ คุณต้องปรับคลื่นความสั่นสะเทือนที่ฝังลึกของคุณให้สอดคล้องกับเจตนารมณ์นั้น ขั้นตอนแรกในการเปลี่ยนแปลงการสั่นสะเทือนของคุณคือ การตั้งโปรแกรมจิตใต้สำนึกใหม่ ให้ทำงานในระดับพลังงานที่สูงขึ้น ซึ่งหมายความว่าคุณต้องส่งสัญญาณอย่างต่อเนื่องไปยังสนามพลังงานของคุณ จนกว่าจิตใต้สำนึกของคุณจะยอมรับความจริงใหม่นี้ ดังที่เรามักจะพูดเสมอว่า หนึ่งในวิธีการพื้นฐานที่สุดคือการทำสมาธิและการจินตนาการ เมื่อคุณเข้าสู่ภาวะสมาธิ สมองของคุณจะเริ่มทำงานที่ความถี่ที่ลึกขึ้น คือความถี่ธีต้าและเดลต้า ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการเข้าถึงจิตใต้สำนึก การจินตนาการถึงเป้าหมายของคุณราวกับว่ามันเป็นจริงอยู่แล้ว และช่วยเสริมสร้างแรงสั่นสะเทือนใหม่นี้ การท่องวลีซ้ำๆ เช่น ฉันคู่ควรกับความอุดมสมบูรณ์ หรือพลังงานของฉันดึงดูดประสบการณ์อันน่าทึ่ง จะช่วยปรับสภาพจิตใจของคุณให้ทำงานที่ความถี่ใหม่ อารมณ์ที่มีแรงสั่นสะเทือนสูง เช่น ความกตัญญูและความรัก จะช่วยเสริมสร้างสนามพลังของคุณให้แข็งแกร่งขึ้น และทำให้การเชื่อมต่อกับจักรวาลง่ายขึ้น คุณยังสามารถผสมผสานกับการทำสมาธิ การหายใจเข้าลึกๆ และการปลุกอารมณ์เหล่านี้ขึ้นมา ความเชื่อที่จำกัดหลายอย่างมาจากประสบการณ์ในอดีตที่ถูกเก็บไว้ในจิตใต้สำนึก เทคนิคต่างๆ เช่น NLP หรือโปรแกรมภาษาประสาท สามารถช่วยขจัดอุปสรรคเหล่านี้ได้ เมื่อคุณนำแนวทางปฏิบัติเหล่านี้ไปใช้อย่างสม่ำเสมอ ความคิดและอารมณ์ของคุณจะเริ่มสั่นสะเทือน สอดคล้องกับกระแสธรรมชาติของจักรวาล และเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้น สิ่งพิเศษก็จะเกิดขึ้น ความเป็นจริงภายนอกของคุณจะเริ่มเปลี่ยนแปลง เพื่อสะท้อนความถี่ภายในใหม่นี้ เมื่อคุณเริ่มปรับความคิดให้สอดคล้องกับความเป็นจริงของพันธนาการควอนตัม บางสิ่งลึกซึ้งก็เกิดขึ้น การรับรู้ความเป็นจริงของคุณก็เปลี่ยนไป คุณหยุดมองโลกในฐานะที่เป็นเพียงเหตุการณ์สุ่มๆ และเริ่มตระหนักว่ามีกระแสปัญญาที่เชื่อมโยงทุกสิ่งเข้าด้วยกันอย่างมากมาย และที่สำคัญกว่านั้นคุณเริ่มตระหนักถึงบทบาทของคุณในกระบวนการนี้ จักรวาลตอบสนองต่อแรงสั่นสะเทือนที่คุณปล่อยออกมา เมื่อจิตใจและจิตใต้สำนึกของคุณสอดคล้องกับความคิดเรื่องความอุดมสมบูรณ์ ความเป็นอยู่ที่ดี และความมั่นใจ ความถี่นี้จะสะท้อนกลับมาหาคุณในรูปแบบของโอกาส การพบปะที่ไม่คาดคิด และความบังเอิญที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องบังเอิญ แต่ในความเป็นจริงแล้วสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ มันเป็นเพียงการตอบสนองของสนามควอนตัมต่อการถ่ายทอดพลังงานใหม่ของคุณ หลายคนที่ประสบกับสภาวะตื่นรู้นี้ ต่างรายงานถึงรูปแบบการเปลี่ยนแปลงที่คล้ายคลึงกัน ความสอดคล้องกันเพิ่มขึ้น คุณเริ่มสังเกตเห็นว่าเหตุการณ์และการเผชิญหน้าต่างๆ ดูเหมือนจะเข้าที่เข้าทางอย่างสมบูรณ์แบบ ราวกับว่าจักรวาลกำลังชี้นำคุณอยู่ คุณคิดถึงวิธีการแก้ปัญหาและมันก็ปรากฏขึ้น คุณปรารถนาโอกาสและมันก็ปรากฏขึ้นในเวลาที่เหมาะสม สภาวะอารมณ์ของคุณก็จะดีขึ้นตามธรรมชาติ อารมณ์เชิงลบอย่างความกลัวและความวิตกกังวลจะหมดพลังลง เพราะจิตใจของคุณไม่จมอยู่กับภาพลวงตาของความแตกแยกและความสับสนวุ่นวายอีกต่อไป แต่คุณจะรู้สึกถึงความสงบภายในจากความมั่นใจว่าทุกสิ่งเชื่อมโยงไหลไปในทิศทางที่ดี คุณดึงดูดผู้คนและประสบการณ์ที่สอดคล้องกับแรงสั่นสะเทือนใหม่ของคุณ เมื่อความถี่ของคุณเปลี่ยนไป ความเป็นจริงภายนอกของคุณก็เปลี่ยนไปเช่นกัน ผู้คนที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณอาจเลือนหายไป ขณะเดียวกันการเชื่อมต่อใหม่ๆ ก็เกิดขึ้นนำมาซึ่งโอกาสที่สอดคล้องกับพลังงานใหม่ของคุณ ความท้าทายต่างๆหมดอำนาจเหนือคุณ ปัญหาและอุปสรรคไม่ได้หายไปอย่างน่าอัศจรรย์ แต่ปฏิกิริยาของคุณต่อสิ่งเหล่านั้นจะเปลี่ยนแปลงไป คุณจะเริ่มมองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ที่ยิ่งใหญ่กว่า แทนที่จะมองว่าเป็นการลงโทษหรือความล้มเหลว อย่างไรก็ตาม มีข้อผิดพลาดสำคัญที่ทำให้หลายคนไม่สามารถรักษาสภาวะแห่งความสอดคล้องนี้ไว้ได้ ความผันผวนระหว่างศรัทธาและความสงสัย บ่อยครั้งเมื่อเราเริ่มเปลี่ยนความถี่ จักรวาลก็ทดสอบเรา ความท้าทายที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น สถานการณ์ที่ดูเหมือนจะขัดแย้งกับความเป็นจริงใหม่ที่เรากำลังสร้างขึ้น และหากในขณะนั้นคุณยอมแพ้ต่อความกลัว ความไม่มั่นคง หรือหวนกลับไปสู่รูปแบบความคิดเดิมๆ คุณกำลังชะลอ หรือแม้กระทั่งปิดกั้นกระบวนการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่เกิดขึ้น เพราะจักรวาลมักจะร้องขอการยืนยัน ก่อนที่จะสร้างความเป็นจริงใหม่ให้กับคุณ แนวคิดนี้หมายความว่าเมื่อคุณตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงภายใน จักรวาลจำเป็นต้องทดสอบแรงสั่นสะเทือนของคุณ เพื่อให้มั่นใจว่าคุณมุ่งมั่นกับความเปลี่ยนแปลงนี้อย่างแท้จริง ลองนึกภาพว่าคุณตัดสินใจที่จะดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิตมากขึ้น และเริ่มเปลี่ยนความเชื่อเกี่ยวกับเงินทอง ในช่วง 2-3 วันแรกทุกอย่างดูเหมือนจะราบรื่นดี จนกระทั่งจู่ๆก็มีค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิด หรือปัญหาทางการเงินเกิดขึ้น ในขณะนั้นคนส่วนใหญ่มีปฏิกิริยาด้วยความหงุดหงิดและความกลัว จนกลับไปสู่สภาวะขาดแคลนแบบเดิม และนี่คือจุดที่หลายคนล้มเหลว สิ่งที่พวกเขาไม่เข้าใจคือ สถานการณ์นี้ไม่ใช่สัญญาณของความล้มเหลว แต่เป็นบททดสอบจากจักรวาลเพื่อยืนยันว่าคลื่นความถี่ใหม่ของคุณนั้นมั่นคงหรือไม่ หากคุณเผชิญกับความท้าทายนี้ด้วยกรอบความคิดเดิมๆ จักรวาลจะเข้าใจว่าคลื่นความถี่ของคุณไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปจริงๆ แต่หากคุณยังคงรักษาความมั่นใจ กระทำด้วยความมั่นใจ และยังคงสั่นสะเทือนอย่างล้นเหลือ จักรวาลจะบันทึกความถี่ใหม่นี้ไว้เป็นความจริงใหม่ของคุณ สิ่งนี้ใช้ได้กับทุกการเปลี่ยนแปลง หากคุณตัดสินใจว่าต้องการความสัมพันธ์ที่ดีต่อสุขภาพมากขึ้น คุณอาจสังเกตเห็นรูปแบบเดิมๆที่เป็นลมพิษกลับมาอีกครั้ง นี่คือการทดสอบเพื่อดูว่าคุณตอบสนองแตกต่างหรือทำผิดซ้ำซากหรือไม่ หากคุณต้องการประสบความสำเร็จในอาชีพการงานมากขึ้น คุณอาจต้องเผชิญกับอุปสรรคในช่วงแรก เช่น ลูกค้าที่ยาก หรือโปรเจกต์ที่ท้าทาย หากคุณยังคงมุ่งมั่น จักรวาลจะเข้าใจว่าคุณพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าแล้ว หากคุณต้องการพัฒนาความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น คุณอาจต้องเผชิญกับความวิจารณ์ที่ไม่คาดคิด สิ่งนี้เกิดขึ้นเพื่อดูว่าความภาคภูมิใจในตัวเองของคุณเปลี่ยนไปจริงๆหรือไม่ หรือคุณยังคงพึ่งพาการยอมรับจากภายนอกอยู่ จักรวาลไม่ได้ท้าทายให้คุณยอมแพ้ มันทำเพื่อให้แน่ใจว่าคุณพร้อมที่จะรับสิ่งที่คุณขอแล้ว เมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้ ความท้าทายจะไม่ถูกมองว่าเป็นอุปสรรคอีกต่อไป แต่จะถูกมองว่าเป็นสัญญาณของความก้าวหน้า มันไม่ได้หมายความว่าคุณกำลังล้มเหลว มีความแตกต่างระหว่างความคิดถึงบางสิ่งบางอย่าง กับการรู้สึกว่าสิ่งนั้นเป็นจริงอยู่แล้ว จักรวาลตอบสนองต่อความถี่ทางอารมณ์ของคุณ ไม่ใช่แค่ความปรารถนาที่มีเหตุผล หากคุณปรารถนาความมั่งคั่ง แต่กลับรู้สึกวิตกกังวลเมื่อคิดถึงเรื่องเงินทอง อารมณ์เชิงลบนั้นจะส่งสัญญาณของความขาดแคลน และความเป็นจริงของคุณก็จะสะท้อนสิ่งนั้น ทีนี้หากคุณปรารถนาความมั่งคั่ง และรู้สึกขอบคุณ และอุดมสมบูรณ์ แม้กระทั่งก่อนที่จะมีเงินทอง แรงสั่นสะเทือนของคุณจะเปลี่ยนไป และจักรวาลจะตอบสนองต่อความถี่ใหม่นั้น Dr. Joe Dispenza อธิบายว่า กุญแจสำคัญของการแสดงออก คือการทำให้ตัวเองอยู่ในสภาวะอารมณ์ของสิ่งที่คุณปรารถนาจะสัมผัส แม้กระทั่งก่อนที่มันจะเกิดขึ้นจริง เมื่อคุณเข้าสู่สภาวะนั้น จิตใต้สำนึกของคุณจะเริ่มยอมรับความจริงใหม่นี้ว่าเป็นจริง และพลังงานของคุณก็จะสอดคล้องกับสิ่งที่คุณปรารถนาจะแสดงออก หากคุณต้องการเปลี่ยนความเป็นจริง คุณต้องเปลี่ยนความถี่ภายในของคุณก่อน นี่คือ 3 ขั้นตอนปฏิบัติที่จะทำเช่นนั้น สังเกตและเปลี่ยนความคิดของคุณ ระบุรูปแบบความคิดที่กำลังสร้างความเป็นจริงในปัจจุบันของคุณ เมื่อใดก็ตามที่คุณสังเกตเห็นความคิดเชิงลบ ให้แทนที่ด้วยความคิดที่สอดคล้องกับความเป็นจริงที่คุณต้องการสร้าง เข้าสู่ภาวะอารมณ์ที่ถูกต้อง การย้ำเตือนเชิงบวกซ้ำๆนั้นไม่เพียงพอ คุณต้องรู้สึกว่าตัวเองได้ใช้ชีวิตอย่างที่ปรารถนาแล้ว ซึ่งสามารถทำได้ผ่านการจินตนาการอย่างเข้มข้น โดยจินตนาการถึงความเป็นจริงในอุดมคติของคุณ และรู้สึกถึงอารมณ์นั้นราวกับว่ามันเป็นจริง ปฏิบัติตามแรงสั่นสะเทือนใหม่ของคุณ พลังงานของคุณจำเป็นต้องได้รับการสนับสนุนจากการกระทำที่สอดคล้องกัน หากคุณต้องการความอุดมสมบูรณ์ แต่กลับลงมือทำเพราะกลัวการใช้จ่ายหรือสูญเสียเงิน จิตใต้สำนึกของคุณก็ยังคงติดอยู่ในสภาวะขาดแคลน การกระทำของคุณจำเป็นต้องสะท้อนถึงความมั่นใจในความเป็นจริงใหม่ ที่คุณต้องการสร้างขึ้น ปรากฏการณ์ทางจิตวิญญาณมากมาย ที่ครั้งหนึ่งเคยถูกมองว่าเป็นเรื่องลี้ลับ ปัจจุบันสามารถวิเคราะห์ผ่านมุมมองของฟิสิกส์ควอนตัมได้ ประสบการณ์ต่างๆ เช่น เดจาวู ลางสังหรณ์ หรือแม้แต่ความผูกพันทางอารมณ์อันเข้มข้นระหว่างคนสองคน สามารถอธิบายได้ด้วยหลักการพันกันเชิงควอนตัม ประเพณีทางจิตวิญญาณโบราณมากมาย กล่าวถึงความเชื่อมโยงนี้มานาน ก่อนที่วิทยาศาสตร์สมัยใหม่จะเริ่มต้นศึกษา แนวคิดต่างๆ เช่น ปราณ ในศาสนาฮินดู ชี่ ในวัฒนธรรมจีน และสนามอาคาชิก ในลัทธิลึกลับแบบตะวันตก อธิบายถึงสนามที่มองไม่เห็น ซึ่งเชื่อมโยงทุกสิ่งในจักรวาล ปัจจุบัน ฟิสิกส์ควอนตัมพิสูจน์แนวคิดเหล่านี้ด้วยการแสดงให้เห็นว่า แท้จริงแล้วมีสนามพลังงานละเอียดที่แทรกซึมอยู่ในทุกสิ่ง จิตใจของคุณไม่ได้โดดเดี่ยวอยู่ในสมอง ความคิด เจตนา และอารมณ์ของคุณไม่เพียงแต่ส่งผลต่อร่างกายของคุณเองเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อสนามพลังงานจักรวาลอีกด้วย สิ่งนี้สามารถอธิบายปรากฏการณ์ต่างๆ เช่น ความรู้สึกที่คุณรู้จักใครสักคนก่อนที่จะได้พบเขาในชีวิตนี้ อาจเป็นภาพสะท้อนของการพันกันทางพลังงานระหว่างวิญญาณ เหตุการณ์ที่ดูเหมือนเป็นเรื่องบังเอิญ แต่จริงๆ แล้วเป็นการตอบสนองโดยตรงจากความถี่ที่คุณปล่อยออกมา การพันกันเชิงควอนตัมไม่ได้เกิดขึ้นระหว่างอนุภาคย่อยของอะตอมเท่านั้น แต่ยังสามารถอธิบายความเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณระหว่างผู้คนได้ หากอนุภาคสามารถเชื่อมต่อกันข้ามเวลาและอวกาศได้ อะไรที่หยุดยั้งจิตสำนึกของเราจากการเชื่อมต่อในลักษณะเดียวกันนี้ สิ่งนี้อาจอธิบายได้ว่าทำไมเราถึงรู้สึกถึงพลังงานของอีกคนหนึ่งอย่างลึกซึ้ง แม้จากระยะไกล หรือทำไมฝาแฝดจึงสามารถรับรู้ได้เมื่อมีบางสิ่งเกิดขึ้นกับอีกฝ่าย แม้แต่แนวคิดอย่างคู่แท้ก็สามารถมองได้ผ่านเลนส์นี้ ซึ่งจะเป็นจิตสำนึกสองดวงที่เคยพันกัน และยังคงสั่นสะเทือนอย่างก้องกังวาน โดยไม่คำนึงถึงการแยกจากกันทางกายภาพ ยิ่งไปกว่านั้นผู้ปฏิบัติธรรมทางจิตวิญญาณหลายคนยังพูดถึงการเชื่อมต่อกับทั้งหมด สถานะที่จิตใจก้าวข้ามและแยกจากกัน และประสบกับความเป็นจริงหนึ่งเดียวกับจักรวาล สถานะนี้มักบรรลุได้ผ่านการทำสมาธิอย่างล้ำลึก ซึ่งอธิบายได้ในลักษณะที่คล้ายกับสถานะของจิตสำนึกที่เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งศึกษาโดยประสาทวิทยาและฟิสิกส์ควอนตัม หลายคนพยายามเปลี่ยนแปลง มีชีวิตอยู่เฉพาะในระดับจิตสำนึก พวกเขาสร้างคำยืนยันเชิงบวก กำหนดเป้าหมาย พยายามคิดต่าง แต่ลึกๆแล้วพวกเขายังรู้สึกสงสัย ความกลัว และความรู้สึกขาดแคลน สิ่งนี้สร้างความขัดแย้งทางการสั่นสะเทือน คุณอาจบอกว่าคุณเชื่อในความอุดมสมบูรณ์ แต่หากลึกๆแล้วคุณรู้สึกวิตกกังวลทุกครั้งที่คิดถึงเรื่องเงิน การสั่นสะเทือนที่แท้จริงของคุณไม่สอดคล้องกัน ถามตัวเองว่าฉันรู้สึกอย่างไรกับสิ่งที่ฉันต้องการให้เกิดขึ้น หากมีความกลัวหรือความสงสัยหรือการต่อต้าน นั่นหมายความว่าการสั่นสะเทือนของคุณไม่สอดคล้องกัน อารมณ์เป็นปัจจัยที่กำหนดการสั่นสะเทือน หากคุณต้องการความอุดมสมบูรณ์ ถามตัวเองว่าฉันรู้สึกอย่างไร ถ้าฉันมีฐานะทางการเงินที่มั่งคั่งอยู่แล้ว และฝึกฝนความรู้สึกนั้นในทุกๆวัน วิธีที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการเปลี่ยนแปลงการสั่นสะเทือนของคุณ คือการทำราวกับว่าคุณเป็นคนที่คุณต้องการจะเป็นอยู่แล้ว หากคุณต้องการความมั่นใจมากขึ้น ให้ทำด้วยความมั่นใจ หากคุณปรารถนาความสำเร็จ ตัดสินใจให้เหมือนคนที่ประสบความสำเร็จ จิตใต้สำนึกของคุณต้องการหลักฐานเพื่อการยอมรับความจริงใหม่ การยอมจำนนอย่างสมบูรณ์ต่อการไหลของจักรวาล คือกุญแจสุดท้ายในการเข้าถึงพลังงานที่ซ่อนอยู่ของคุณ คือสถานะของความไว้วางใจอย่างแท้จริง นั่นหมายถึงการปรับการสั่นสะเทือนของคุณให้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณปรารถนา ในขณะเดียวกันก็ปล่อยวางความต้องการที่จะควบคุมว่าอย่างไรและเมื่อใด อาจดูขัดแย้งกัน แต่สิ่งนี้ทำงานอย่างไร ยิ่งคุณปรารถนาบางสิ่งมากขึ้นด้วยความวิตกกังวลและความสงสัย คุณก็จะยิ่งตอกย้ำความคิดที่ว่าคุณยังไม่มีมันมากขึ้น ความถี่ที่ขาดหายไปนี้จะปิดกั้นจักรวาลจากการตอบสนองด้วยการไหลในทางกลับกัน เมื่อคุณปรับให้ตรงกันอย่างสมบูรณ์และมั่นใจโดยปราศจากความกลัวและความวิตกกังวล เพียงแค่รู้ว่าสิ่งที่คุณต้องการกำลังเคลื่อนไหวอยู่แล้ว ความเป็นจริงของคุณก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในลักษณะที่แทบจะมหัศจรรย์ ความลับคือการบรรลุสถานะของความแน่นอนในการสั่นสะเทือน ซึ่งหมายความว่าคุณรู้สึกและทำราวกับว่าการเปลี่ยนแปลงที่ต้องการได้เกิดขึ้นแล้ว ไม่มีข้อสงสัยอีกต่อไป ไม่มีการรอคอยอีกต่อไป มีเพียงความแน่นอนอย่างแท้จริงว่าจักรวาลกำลังทำงานเพื่อคุณ นี่คือ 4 วิธีในการเข้าถึงกุญแจนี้ในชีวิตของคุณ ฝึกฝนศรัทธาที่ไม่สั่นคลอน ไม่ใช่การรอคอยที่จะเห็นก่อนที่คุณจะเชื่อ แต่ต้องเชื่อก่อน ให้สั่นสะเทือนราวกับว่าคุณบรรลุสิ่งที่คุณต้องการแล้ว จากนั้นความเป็นจริงก็จะเริ่มปรับเปลี่ยน จงรู้สึกขอบคุณก่อนที่จะแสดงออก ความกตัญญูเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทรงพลังที่สุด พลังงานสำหรับการปรับสมดุลและการสั่นสะเทือนของคุณใหม่ เมื่อคุณรู้สึกขอบคุณอย่างแท้จริง ราวกับว่าคุณได้รับสิ่งที่คุณต้องการแล้ว จักรวาลตอบสนองโดยนำมันมาสู่ความเป็นจริงของคุณ และสุดท้าย ต้องไม่ลืมว่าเราเกิดมาเพื่อที่จะเรียนรู้และเพื่อที่จะรัก ด้วยรัก The Message 21 วันมหัศจรรย์เกิด